วัสดีค่ะ วันนี้วาใสจะมาสอน ทำ ตกแต่ง หลังคา ปลอม ทำด้วย PP board เราก็ต้องเขียนชื่อด้วย marker สีแดง เป็น capital letter แล้วก็เราก็จะใช้ฝานม แล้วก็ใช้ marker สีเงิน และเขียน เป็นวงกลม ข้างบน3อันข้างล่าง3นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ต้องติดเทปนะคะ แต่อย่าติดตรงชื่อติดตรงขอบๆว่างๆ สวัสดีฉันคือคนขี่สกูตเตอร์ไร้มา ไม่กันนะ ต้องเอาเป็น ดีๆนะคะ